เวฟบังลมในตำนานได้มาแบบงงๆ เจอเพชรในตมแล้ววันนี้ เรื่องของเรื่องไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อครับ แค่จะไปเที่ยวหาเพื่อน เพื่อนเก่าแก่สมัยเป็นทหารรบที่เวียดนามด้วยกันจ่าเบนซ์ดาว TikTok มาถึงบ้านมันประโยคแรกที่ผมถามคือรถคันนี้ของใครวะ เห็นปุ๊บคือผมสะดุดสายตาเวฟ125บังลมไมล์ฟ้าปี 54 สตาร์ทมือด้วย ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมถามเลยขายเท่าไหร่ ไม่รู้ใครเป็นบ้างครับเวลาเจอของที่ชอบแล้วมันต้องเอามาให้ได้ เจ้าตัวก็ยืนยันยังไงก็ไม่ยอมขายทำยังไงก็ไม่ขาย ผมก็เกลี้ยกล่อมทุกวิถีทางแต่ก็ไม่เป็นผลกะว่าจะซื้อสัก 5,000 ซะหน่อยรุ่นนี้เขาไม่เล่นกันหรอกเพื่อน ขายตอนนี้ดีกว่าปล่อยเก็บให้เป็นซากแต่จากที่ผมลองขี่ดูโอ้โหรถโคตรดีใครได้ไปนี่คือคุ้มค่าครับคันนี้ลองไปฟังเสียงกันดูว่าสภาพนี้น่าซื้อไหม
เสียงเครื่องแบบนิ่มๆเลยอะ เสียงแบบนิ่มๆเลยอะ ไม่มีหอนไม่มีอะไรเลย
เครื่องแน่นๆไมล์ 17,000มันบอกยังไงก็ไม่ขายผมถามว่าทำไมนักหนาวะมันตอบมาสั้นๆเลยครับไม่ใช่รถกูอ้าวผมนี่โอ้โหหัวร้อนจีหลอกกูคุยตั้งนานแต่ไม่น่าเชื่อครับจังหวะชีวิตโคตรดีเจ้าของจริงๆเขาจะขายอยู่แล้วมันบอกเดี๋ยวพาไปที่บ้านเขามาถึงผมก็ไม่รอช้าแล้วครับปล่อยประโยคแรกไปป้าลดได้อีกไหมป้าบอกไม่ได้แล้วไอ้หนูขอราคานี้ให้ป้าเถอะผมก็ลังเลนิดนึงครับเพราะราคาค่อนข้างตึงเลยทั้งอุดหนุนหน่อไม้ที่บ้านป้าและถ่ายรูปกับเด็กๆ FC หลานป้าเขาเผื่อแกจะใจดีลดให้ผมอีกนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นผลครับแกขอราคาเดิมผมก็เอาว่าไหนๆก็มาถึงนี่แล้วรถก็ถูกใจจัดไปเลยครับป้าปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแต่พอมาคิดอีกทีเรามีแล้วนี่หว่าเวฟ125บังลมจะเอาไปทำไมอีกล่ะเนี่ยงั้นผมขายเลยครับคันนี้พี่ๆให้ราคาเท่าไหร่กันเวฟ125บังลมไมล์ฟ้าสีน้ำเงินปี 54 ตรงรุ่นมีสตาร์ทมือด้วยเครื่องฟิตๆแน่นๆไมล์ 17,000 ภาษี 68ใครให้ราคาดีสุดเอาไปเลยครับแต่ว่านะเหมือนผมจะโดนอีกคันเลยครับเจอลุงป้ายยาโซนิกบอกสมัยก่อนวัยรุ่นเขาฮิตกันมากเลยนะเนี่ยผมก็ปฏิเสธคุณลุงไปทันทีเลยครับคำเดียวว่าขอลองขี่หน่อยพอได้ขี่เท่านั้นแหละครับรู้เรื่องว่าแล้วทำไมหลายคนถึงเชียร์ผมเอาโซนิกคือมันขับดีนะขับดีกว่าแดดผมเยอะเลยก็อย่างว่าครับเทคโนโลยีมันใหม่กว่าแดดแต่ก็น่าลุงตังผมหมดแล้วผมคงซื้อไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมขายเวฟสีน้ำเงินได้เดี๋ยวจะมาเอานะครับคันนี้พี่ๆที่ใช้โซนิกอยู่คิดว่าไงครับควรเอาดีไหม